เราก็มาเจอปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งคือลูกค้าเขาไปทำมาจากที่ไหนเราไม่ทราบเป็นการแก้ไขที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Top Service อีกครั้งนะคะ
ครับผม
วันนี้พี่บีจะพามาดูงานซ่อมอะไรคะ
ครับวันนี้จะพามาดู Cayenne นะครับปี สองพันสิบสอง ทั้ง สอง คันเลยนะครับจะเห็นอยู่ว่าเครื่องไม่อยู่ทั้งคู่แล้วอ่าเป็นงานยกเครื่องคู่เลยครับผมแต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้จะเป็น
ค่ะ
Cayenne ดีเซล
ค่ะ
นี่ Cayenne ดีเซลนะครับแล้วที่เรายกลงมาเนี่ยคือเริ่มต้นจากงานเก็บรั่วอ่าแล้วพอเก็บรั่วเสร็จเนี่ยเราก็มาเจอปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งคือลูกค้าเขาไปทำมาจากที่ไหนเราไม่ทราบ
ค่ะ
แล้วเขามาแก้ไขตรงจุดอ่ารางโซ่
อืม
timing เป็นการแก้ไขที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาด
ค่ะ
อ่าเราเลยต้องทำการสั่งอะไหล่ใหม่ให้ลูกค้าครับเลยต้อง wrap รอไว้อยู่อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
อ่าครับผมแล้วเดี๋ยวอะไหล่มาเราก็จะประกอบให้ลูกค้าต่อคันนี้อีกคันหนึ่ง
ค่ะ
จะเป็น Cayenne Hybrid เห็นไหมเป็นดีเซลกับไฮบริดซึ่งทั้ง
ค่ะ
Cayenne ดีเซลและไฮบริดเราสามารถทำได้ทั้งคู่เลยที่ Top Service
ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยเรื่องความชำนาญของเราเราทำได้หมดไฮบริดคันนี้ก็เก็บรั่วเหมือนกันครับงานยกเครื่องเรายกกันอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
ครับผม
พี่บีคะขอถามนิดนึงค่ะแล้วมันซ่อมต่างกันยังไงคะ
ว่า
Cayenne Hybrid กับดีเซลค่ะ
ดีเซลจริงๆแล้วขั้นตอนการทำงานจะค่อนข้างคล้ายๆกันครับแต่ว่าจะแตกต่างตรงเรื่องของโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลางานใกล้เสร็จแล้วเนี่ยยกเครื่องเข้าแล้วพอเก็บเปลี่ยนซีลทุกอย่างเสร็จเนี่ยตัวไฮบริดต้องมีโปรแกรมเรื่องชุดคลัตช์ไฮบริดเพื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ส่วนดีเซลอะยกเสร็จแล้วก็
ค่ะ
recheck ทั่วไปก็สามารถจะสตาร์ทเครื่องได้เลย
ค่ะ
ครับผมมีอะไรสงสัยจะถามอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะครับผม
ค่ะ
อ่าเราจะให้ดูนะครับว่าทั้งงานดีเซลและงานไฮบริดเราสามารถจะทำได้ทั้งหมดทุกอย่างทุกรายการ
ค่ะ
ที่ Top Service นะครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
ค่ะสุดท้าย นี้ฝาก ติดตามผลงานของ Top Service Auto Technic ด้วยนะคะ
But they hate when you're successful cause they try to be.
แล้วก็ฝาก โปรโมชั่นไว้ที่ทางเ
They sit there being judgmental because you're trying things.
พจ Facebook ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't